โสกโขมงเป็นดงอาถรรพ์ซึ่งชาวบ้านห้วยตะคร้อที่มีอาชีพเป็นพรานและหาของป่าต่างพากันเข็ดขยาดไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้เพราะป่าบริเวณนั้นรกทึบเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายเช่นเสือหมีงูสารพัดชนิดรวมทั้งสิ่งลี้ลับคือภูตผีป่านางตะเคียนดงโสกโขมงอยู่ทางใต้ของบ้านห้วยตะคร้อเดินด้วยเท้าข้ามเขาไปครึ่งวันที่เรียกว่าโศกโขมงเพราะเป็นบริเวณโตรกน้ำลำห้วยไหลผ่านกัดเซาะเป็นร่องทางยาวลึกกลางป่าหลังเวลาฝนตกหยุดใหม่ๆหรือตอนเช้าตรู่ในต้นฤดูหนาวจะเห็นมีกลุ่มหมอกควันละอองไอน้ำขาวๆจำนวนมากพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วกลายเป็นหมู่เมฆคนแก่คนเฒ่าปู่ย่าตายายมักจะเล่าเรื่องราวความดุร้ายของสัตว์ป่าและอาถรรพ์ลึกลับน่าสะพรึงกลัวในดงแห่งนั้นให้ลูกหลานฟังว่า ลูกหลานเอ้ยพวกเจ้าอย่าเข้าไปหาของป่าที่โศกโขมงนะที่นั่นเสือหมีผีดุใครเข้าไปมักจะประสบอันตรายโดยเฉพาะพวกที่เข้าไปล่าสัตว์แล้วล่ะก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับออกมา คำเตือนคำบอกเล่าของคนแก่คนเฒ่าเหล่านี้ฝังอยู่ในหัวของชาวบ้านห้วยตะคร้อทุกคนทั้งหญิงและชายไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป กาลเวลาผ่านพ้นไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติไปไม่นานได้มีกลุ่มคนหนุ่มและไม่หนุ่มในเมืองกรุงซึ่งมีฐานะดีมีรสนิยมชอบเข้าป่าล่าสัตว์เรียกตัวเองว่าเป็นนักนิยมไพรคนกลุ่มนี้จะนัดกันชวนกันขับรถจี๊ปรถแลนด์โรเวอร์ออกจากเมืองกรุงพร้อมด้วยอาวุธปืนยาวและสั้นที่ทันสมัยเข้าไปล่าสัตว์กันเป็นประจำพวกเขาล่าเอาหนังเสือ งาช้างเขากวางไปห้อยไปแขวนที่บ้านเรือนร้านค้าเพื่ออวดให้คนรู้ถึงความเก่งกล้าในฝีมือการยิงปืนและการไล่ล่าอันเป็นรสนิยมที่แปลกใหม่ของพวกตน ตอนสายๆวันหนึ่งปลายฤดูหนาวมีนักนิยมไพรกลุ่มหนึ่งขับรถจี๊ปแล่นลัดเลาะตามทางเกวียนเข้ามาจอดในหมู่บ้านห้วยตะคร้อคนในรถเป็นหนุ่มใหญ่อายุราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีสามคนส่วนอีกคนเป็นนายพรานท้องถิ่นชื่อพรานยังอยู่หมู่บ้านหนองกุงเคยแวะเวียนมาหมู่บ้านนี้หลายหนแล้ว ชาวห้วยตะคร้อรู้จักดีพรานยังสะพายปืนลงจากรถเดินมาทักทายลุงผู้ใหญ่บ้านห้วยตะคร้อแล้วพูดบอกว่า สวัสดีผู้ใหญ่ฉันพานายชาวกรุงสามคนมาเที่ยวป่าล่าสัตว์จะขอฝากรถไว้สักสามสี่วัน ช่วยดูแลให้ด้วยนะแล้วจะมีค่าสมนาคุณให้ ผู้ใหญ่บ้านก็ยิ้มอย่างใจดีพูดตอบว่า ได้พรานยังแกจะพานายสามคนนี่ไปที่ไหนล่ะ ก็ว่าจะไปที่โสกโขมงนะผู้ใหญ่ที่นั่นเขาว่ามีสัตว์ป่าชุกชุมมาก ผู้ใหญ่ครั้นได้ยินก็ขัดขึ้นว่า เฮ้ยพรานยังป่าอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ไปเล่าที่โสกโขมงน่ะคนห้วยตะคร้อเราไม่มีใครกล้าเข้าไปกันหรอกนะ ทำไมเหรอลุงผู้ใหญ่ หนุ่มชาวกรุงคนหนึ่งถามด้วยความสงสัย ก็พวกเรากลัวป่าที่นั่นมันรกทึบมาก ผู้ใหญ่บ้านตอบเลี่ยงๆไม่ได้อธิบายอะไรมากเพราะคิดว่าพรานยังก็คงรู้แก่ใจอยู่แล้วแต่พรานยังกลับพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรหรอกผู้ใหญ่อย่าห่วงเลยนายสามคนนี่ก็เป็นนักนิยมไพรที่ชำนาญป่ามากไม่ต้องห่วง ผู้ใหญ่บ้านห้วยตะคร้อครั้นได้ฟังดังนั้นก็จนใจไม่รู้จะห้ามอย่างไรจึงปล่อยให้คนทั้งสี่สะพายเป้สะพายปืนเดินไปตามความสมัครใจของพวกเขาพอพ้นจากหมู่บ้านมาไกลแล้วนักนิยมไพรคนหนึ่งที่ชื่อนายพัดซึ่งสะพายปืนลูกซองแฝดก็เอ่ยขึ้นกับเพื่อนๆว่า ถ้าทางตาผู้ใหญ่บ้านนั่นแกเป็นห่วงนะ ใช่เพราะแกไม่รู้จักฝีมือของพวกเรา อีกคนหนึ่งที่ชื่อทอนสะพายไรเฟิลกระบอกโตพูดขึ้นบ้างแล้วหัวเราะคล้ายจะขำขัน ช่างแกเถอะก็แกไม่รู้นี่ว่าเราสามคนน่ะเคยเข้าป่ากันมาหลายแห่งแล้วป่าเมืองกาญป่าเมืองอุทัยป่ากุยบุรีเราเคยผ่านมาหมด นายวันคนหลังสุดสะพายปืนลูกซองเดียวพูดด้วยน้ำเสียงทรนง คนห้วยตะเคราะห์เขากลัวป่าโศกโขมงแต่ผมไม่กลัวผมเป็นคนบ้านหนองกุง พรานยังก็พูดขึ้นบ้างอย่างไม่ยี่ระท่าทางมั่นอกมั่นใจในเชิงพรานของตนเช่นเดียวกันคนทั้งสี่ปีนเขาสูงขึ้นไปพักใหญ่ต่างพากันเหนื่อยหอบและกระหายน้ำและเห็นลานกว้างใต้ต้นซ่านใหญ่ต้นหนึ่งมีลูกสุกหล่นอยู่เกลื่อนดินจึงพากันเข้าไปแต่ยังไม่ทันจะได้นั่งพลันสายตาของพรานยังก็เหลือบขึ้นไปเห็นบางสิ่งบางอย่างจึงกระโจนพรวดออกมาพลางร้องว่า นายออกมาออกมานี่ นักนิยมไพรชาวกรุงทั้งสามก็เพ่นตามพอพ้นออกมาจากบริเวณนั้นแล้วก็ถามว่า มีอะไรเหรอพรานยังมีอะไร โอ้เกือบไปงูหลามตัวเท่าขามันอยู่บนกิ่งซ่านมันซุ่มคอยหาเหยื่อดีนะที่ผมเห็นมันก่อนไม่เช่นนั้นมันอาจจะทิ้งตัวลงมารัดพวกเราคนใดคนหนึ่ง ไหนงูหลามเหรอ นายพัดปลดปืนที่สะพายอยู่ก้าวกลับเข้าไปทันทีคนอื่นๆก็ก้าวตามปืนกระชับมั่นในมือเตรียมพร้อมจะยิงและแล้วทุกคนก็แลเห็นบนกิ่งล่างสุดสูงจากพื้นประมาณสามเมตรมีงูหลามใหญ่ยาวเฟื้อยตัวหนึ่งนอนพาดอยู่แลบลิ้นสองแฉกแผลบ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 อย่างน่าสยองใจ อ๋อจริงด้วยเกือบไปแล้วพวกเรา นายวันอุทานเมื่อมองเห็น งั้นก็สำเร็จโทษมันซะฐานที่ทำให้พวกเราตกใจ นายทอนขยับปืน ฉันเองคอยดูนะนัดเดียวเห็นผลพวกแกคอยดูฝีมือลูกซองแฝดของฉัน นายพัดเสนอตัวขันอาสาอย่างกระตือรือร้นประทับปืนจ้องไปที่ส่วนหัวของงูใหญ่ตัวนั้น พรานยังนายวันและนายทอนจึงพากันลดปืนจ้องมองอึดใจเดียวเท่านั้นปืนในมือของนายพัดก็ระเบิดดังลั่นกลิ่นดินปืนฉุนฟุ้งตลบทุกคนได้เห็นส่วนหัวของเจ้างูสะบัดไปตามแรงกระสุนส่วนตัวและหัวร่วงหลุดจากกิ่งไม้แต่ท่อนหางยังคงพันเกาะไว้ห้อยตรงเตงตรงเตงตัวสั่นระริกสายไปสายมา ไม่อยู่ไม่อยู่ซ้ำอีกนัดไหม นายทอนพูดอย่างตื่นเต้นขยับปืนในมือของตัวเอง ไม่ต้องหรอกหัวมันเละไปแล้วดูสิเดี๋ยวมันก็หมดแรง พรานยังบอกซึ่งก็เป็นความจริงเพราะไม่นานเจ้างูหลามใหญ่ก็ร่วงลงสู่พื้นบิดตัวเป็นเกลียวช้าๆท่ามกลางสายตาของทุกคน ไงเห็นฝีมือไหม นายพัดพูดอย่างภาคภูมิใจในฝีมือของตน เยี่ยมเยี่ยม เพื่อนที่มาด้วยกันชมเชยยกนิ้วให้ดื่มน้ำกันแล้วพากันเดินทางต่อทันทีประมาณบ่ายสองโมงมาถึงบริเวณป่ารกทึบซึ่งมีเสียงจักจั่นเรไรร้องเส่งแซ่นกป่าหลายชนิดก็ร้องระงมดังแว่วมาตลอดเวลา ถึงแล้วโสกโขมงพวกเราจะกางเต็นท์พักแรมกันแถวนี้ละนาย พรานยังพูดบอกนายจ้างชาวกรุงทั้งสามคนครั้นกางเต็นท์เสร็จหาไม้ฟืนแห้งมาเตรียมไว้ก่อไฟเพียงพอแล้วกินข้าวกันแล้วก็วางแผนออกล่าการล่าของพวกเขาในคืนนี้ไม่ได้ขึ้นไปนั่งห้างบนต้นไม้แต่เป็นการซุ่มยิงนายพัดกับนายทอนได้ทำเลเหมาะหลังโขดหินกว้างมีพุ่มไม้กำบังอยู่ไม่ไกลจากโป่งดินอันเป็นแหล่งที่ชื่นชอบของเหล่าสัตว์ส่วนพรานยังกับนายวันก็มีที่เหมาะเช่นกันเป็นหลังโคนต้นตะแบกคู่ริมห้วยซึ่งมีด่านทางเดินของสัตว์หลายชนิดเหยียบย่ำไว้แสดงถึงความชุกชุมของพวกมันรอยเก้งกวางและหมูป่ามีเกลื่อนไป สี่ทุ่มกลับไปรวมกันที่เต็นท์นะนาย พรานยังนัดหมายกับนายพัดและนายทอนแล้วตัวเองกับนายวันก็พากันไปยังจุดซุ่มของตนคือหลังโคนตะแบกคู่ขณะนั้นตะวันตกดินแล้วแต่ป่าใหญ่มืดไม่นานเพราะดวงจันทร์ลอยดวงขึ้นเหนือขอบฟ้าสาดแสงลงมาทำให้สว่างโพลงเห็นได้ทั่วบริเวณ แบบนี้ไม่ต้องฉายไฟก็ยังมองเห็น พรานยังพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ ใช่คอยดูนะว่าจะมีตัวอะไรโผล่ออกมาให้เรายิงเป็นตัวแรก นายวันพูดขยับปืนรอตาจ้องไปยังด่านสัตว์แล้วนึกภาวนาในใจว่า มาเร็วๆมาเร็วๆเจ้าเก้งเจ้ากวางเจ้าหมูข้ากำลังรอคอยพวกแก ขณะเดียวกันห่างออกไปทางโป่งดินซึ่งนายพัดกับนายทอนซุ่มอยู่บนหลังโขดหินในพุ่มไม้คนทั้งสองนั่งอยู่ไม่นานก็ต้องพากันใจเต้นเพราะได้เห็นกวางใหญ่สองตัวค่อยๆโผล่ออกมา มันคงเป็นคู่กันชวนกันมากินโป่งดิน เหมาะเลย ตัวใหญ่ทั้งคู่แกยิงตัวซ้ายนะฉันจะยิงตัวทางขวา นายพัดกระซิบบอกขยับปืนจ้องทำตาวาวอย่างยินดีแต่ยังไม่ทันจะยิงพลันจู่ๆก็มีหมูโทนขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนวิ่งพรวดพลาดออกมาท่าทางราวกับนักเลงมาถึงก็ไม่รอช้าก้มหน้าก้มตาเอาเขี้ยวแหลมที่ปากขวิดดินอย่างแรงหลายครั้งแล้วกินดินโป่งอย่างหิวกระหายทำให้กวางสองตัวนั่นต้องถอยห่างกระโดดหลบไปอีกฟากหนึ่งพ้นจากทางปืนที่คนทั้งสองกำลังประทับเล็ง โธ่เว้ยเจ้าหมูโทนนั่นมาขัดจังหวะซะแล้ว นายพัดกระซิบบอกเบาๆยังหัวเสีย งั้นแกก็ยิงเจ้าหมูซ่านั่นซะส่วนฉันจะจัดการกับเจ้ากวางก็แล้วกัน นายพัดพยักหน้าตอบตกลงแล้วต่างยกปืนเล็งอีกหนจากนั้นก็ต่างคนต่างลั่นไกแทบจะพร้อมกัน เสียงปืนระเบิดดังเปรี้ยงเปรี้ยงประกายไฟแลบวาบออกจากปากกระบอกหมูโทนตัวใหญ่ผวาหวีดร้องเสียงแหลมกลิ้งไปแต่แวบเดียวมันก็พุ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ทางขวา ส่วนกวางสองตัวก็ตกใจกระโจนพรวดตามกันไปทางซ้ายอึดใจเดียวเท่านั้นก็หายไปสิ้นทั้งหมูทั้งกวาง เฮ้ยไม่อยู่ว่าพลาดไปได้ยังไง นายทอนพูด แต่ฉันว่าไม่พลาดนะเพียงแต่ไม่ถูกที่สำคัญมันเร็วจริงๆนายพัดชะเง้อมองตามยังแสนเสียดาย เสียงปืนสองนัดดังก้องสะท้อนไปทั่วป่าพรานยังกับนายวันซึ่งซุ่มอยู่หลังโคนตะแบกหันมากระซิบบอกกันและกันว่า สองคนนั่นคงยิงตัวอะไรได้แล้ว นั่นนะสิแต่เรายังไม่ได้อะไรเลย บอกกันแล้วก็พากันถอนหายใจ เอานะรออีกหน่อยพรานยังพูดอีกนายวันก็พยักหน้ารอคอยกันต่อไปครู่เดียวเท่านั้นก็มีเสียงวิ่งตะบึงดังแว่วผ่านพุ่มไม้ทำให้คนทั้งสองต่างใจเต้นสิ่งที่วิ่งตามกันมาใต้แสงจันทร์นั่นคือกวางสองตัวมันวิ่งมาทางด่านสัตว์ที่คนทั้งสองซุ่มอยู่แต่แล้วจู่ๆอีกตัวหนึ่งก็ล้มฟุบลงหมอบอยู่กับพื้นดินพยายามจะลุกแต่ลุกไม่ขึ้นได้แต่หมอบตัวสั่นเทา โอ้มันคงโดนปืนของคุณพัดคุณทรแล้ววิ่งเตลิดมาล้มที่นี่ พรานยางกระซิบส่วนในวันก็ตาลุกวาว จุดที่กวางตัวหนึ่งล้มนั้นอยู่ไม่ไกลห่างไม่เกินสิบเมตรเห็นได้ชัดเจนมากและอยู่เหนือลมเจ้ากวางอีกตัวซึ่งวิ่งมาด้วยกันพอเห็นคู่ล้มมันก็ไม่ได้วิ่งหนีเอาตัวรอดมันวกกลับมายังตัวที่ล้มอยู่พยายามเอาหัวของมันดันดุนคล้ายจะช่วยพยุงให้ลุกขึ้นแต่คู่ของมันก็ลุกไม่ขึ้นเพราะหมดแรงหมดกำลังด้วยพิษบาดแผลคมกระสุนที่เจาะเข้าบริเวณท้องเลือดไหลนองสะท้อนกับแสงจันทร์เจ้าตัวที่พยายามช่วยก็ละล้าละลังเหลียวซ้ายแลขวาเพราะเกรงว่าจะมีพรานติดตามมา กลัวก็กลัวแต่ก็ไม่ยอมหนีไปเพราะห่วงใยคู่ชีวิตของตน กวางที่ล้มหายใจแรงดังฟืดฟาดฟืดฟาดใกล้จะขาดใจในอีกไม่ช้าแล้วส่วนคู่ที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีนั้นก็คงจะรับรู้มันก้มลงยืนดูคู่ของมันอย่างเศร้าสร้อยสิ้นหวังแล้วเอาลิ้นเลียเลียใบหน้าคู่ของมันคล้ายจะพยายามปลอบโยนด้วยความรักและอาลัยสุดพรรณนา ภาพที่ปรากฏให้เห็นเบื้องหน้านั้นหากคนทั่วไปได้เห็นก็คงจะสะเทือนใจอย่างลึกซึ้งจนหยาดน้ำตาเอ่อล้นออกมาแต่สำหรับพรานยังกับนายวันนั้นไม่ใช่พวกเขาคิดตรงข้ามจิตใจเต้นรัวด้วยความยินดีคนทั้งสองยกปืนประทับบ่าจ้องไปยังร่างของกวางตัวที่ยังแข็งแรงแล้วเหนี่ยวไกอย่างรวดเร็วพอเสียงปืนระเบิดร่างของกวางที่น่าสงสารตัวนั้นก็ทรุดฮวบลงดิ้นกระตุกอยู่เคียงข้างคู่รักของมัน เสร็จแล้วเสร็จเรา ในวันลุกพรวดอุทานร้องอย่างลิงโลดใจพรานยังก็วิ่งออกไปต่างคนต่างตื่นเต้นยินดีขณะนั้นมีเสียงร้องตะโกนเรียกหาดังแว่วมาแสงไฟฉายส่องวูบวาบวูบวาบ พรานยังพรานยัง เป็นเสียงเรียกของนายพัดและนายทอนสองคนนั่นกลับมาแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ครับ พรานยังตะโกนตอบพลางฉายไฟเมื่อคนทั้งสองเดินมาใกล้นายวันก็ร้องบอกว่า มานี่พวกแกมาดูผลงาน พอได้เห็นกวางใหญ่นอนเคียงกันอยู่นายพัดกับนายทอนก็ดีใจและเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่กวางใหญ่สองตัวมานอนคู่กัน เสียดายเจ้าหมูโทนนั่นมันรอดไปยังไงก็ไม่รู้ นายพัดพูดขึ้น ช่างมันเถอะนายป่านี้ยังมีสัตว์คราคร่ำพรุ่งนี้มายิงใหม่ยิงให้มันมือไปเลย แล้วกวางสองตัวนี้ล่ะ ปล่อยไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาตัดเขาของมัน พรานยังบอกพากันกลับไปยังเต็นท์จุดก่อไฟลุกโพลงขึ้น ผลัดกันอยู่ยามคนละชั่วโมงนะครบชั่วโมงแล้วก็ปลุกกันใครจะอยู่ก่อน นายพัดถาม ผมเองพวกนายนอนเถอะ พรานยังอาสาเป็นยามแรกนักนิยมไพรชาวกรุงทั้งสามรับรู้แล้วก็พากันเข้าเต็นท์นอนด้วยความอ่อนเพลียแต่อิ่มเอมใจเพราะการล่าสัตว์ของพวกตนสำเร็จดังปรารถนาล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไปทันทีเหลือแต่พรานยังที่นั่งเฝ้ายามแกเอาเหล้าป่าซึ่งติดตัวมารินจิบดื่มทีละนิดทีละนิดขับไล่ความเหน็บหนาว เกือบห้าทุ่มแล้วแสงจันทร์กระจ่างฟ้าสาดส่องนวลใยเสียงนกกลางคืนรีดริงเรไรระงมแว่วมา หมาป่าหมาในหอนโหยหวนเสียงเยือกเย็นวังเวง ทันใดจู่ๆกระแสลมป่าก็พัดโชยมาวูบวูบกิ่งไม้ใบไม้ที่สงบอยู่ก็สั่นสะบัดกระทบกันดังสู้ซ่าสู้ซ่าพรานยังซึ่งอยู่ในอาการสลึมสลือรู้สึกตัวสะดุ้งลืมตาเห็นไฟในกองทำท่าจะมอดโรยราจึงเติมท่อนฟืนลงไปครู่ต่อมาไฟก็ค่อยๆลุกโพลงขึ้นอย่างเดิมพอไฟสว่างลมที่พัดพลูๆอยู่เมื่อครู่ก็ค่อยๆสงบไป เสียงนกแสกบินแทกถลาร่อนร้องอยู่บนท้องฟ้าเหนือหมู่แมกไม้ใต้แสงจันทร์แล้วพรานยังก็สลึมสลือคอพับคออ่อนลงอีกด้วยความง่วงงุน ขณะนั้นห้าทุ่มกว่าแล้วเกือบเที่ยงคืนพรานพัดรู้สึกตัวตื่นเขาลุกขึ้นมานั่งเตรียมตัวจะออกจากเต็นท์มาอยู่ยามต่อเขามองลอดออกไปทั้งช่องมุ้งบางๆของเต็นท์นอนได้แลเห็นพรานยังนั่งหลับคอตกสับประงกอยู่ข้างกองไฟจึงเตรียมตัวจะออกจากเต็นท์มาเปลี่ยน แต่ทันใดสายตาก็บังเอิญเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างพุ่งพรวดออกมาจากหลังพุ่มไม้ตัวใหญ่ๆมหึมาลายพร้อยเหลืองสลับดำลูกตาทั้งคู่เป็นประกายวาวคุณพระช่วย เสือเสือ นายพัดกรีดร้องตะโกนแต่ก็ช้าไปแล้วไม่ทันการแล้วเจ้าพยัคฆ์ร้ายตัวเกือบเท่าวัวในความมืดมันคาบเข้าที่คอของนายพรานยังซะแล้วพรานยังไม่ทันได้ร้องเลยก็ถูกมันคาบลากหายเข้าไปในพุ่มไม้เสียงดิ้นของพรานยังและเสียงลากร่างของแกผ่านพุ่มไม้แถวนั้นดังโครมครามโครมครามน่าสยองใจ นายวันนายทอนครั้นได้ยินนายพัดตะโกนว่าเสือเสือก็ต่างพากันสะดุ้งตื่นอกสั่นขวัญหายเอามือควานคว้าหาปืนเป็นพลวัน เสืออะไรเสือที่ไหน นายวันร้องถามเสียงหลง มันคาบพรานยังไปแล้วมันคาบไปแล้ว นายพัดตะโกนตัวสั่นเทาคว้าปืนกระโจนออกจากเต็นท์แล้วระดมยิงเสียงปืนก้องสะท้อนไปทั่วพงไพรยามเที่ยงคืน พรานยังพรานยัง นายวันตะโกนบ้างอกสั่นขวัญผวาแต่เงียบไม่มีเสียงตอบกลับมา ไปตามไปช่วยแกมันยังคาบไปไม่ไกลหรอก นักนิยมไพรทั้งสามชวนกันแล้วก็วิ่งตามออกไปในป่า ไปทางไหนแล้วมองไม่เห็นมันแล้ว นายทอนร้องพลางยิงปืนสาดเข้าไปในพุ่มไม้อย่างบ้าคลั่งบรรจุกระสุนนัดใหม่แล้วยิงยิง พรานยางพรานยาง เงียบไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยมีแต่ความเงียบและเสียงหัวใจที่เต้นดังตุบตุบตุบอยู่ในอกจนแทบจะระเบิดออกมา แล้วทันใดเสียงกระโจนวิ่งพรวดพรวดก็ดังแหวกพุ่มไม้ออกมาอย่างรวดเร็วราวกับเงาปีศาจหมูโทนตัวใหญ่เขี้ยวงงตัวหนึ่งปรากฏตัวมันพุ่งเข้ากระแทกร่างของนายพัดอย่างรุนแรงจนล้มลงทั้งยืน นายพัดหวีดร้องโอ้ยโอ้ยโหยหวนอย่างตกใจสุดชีวิตส่วนเจ้าหมูโทนเขี้ยวงงตัวนั้นมันก็ทั้งขวิดและกัดร่างของนายพัดจนกลิ้งไปกลิ้งมา นายทอนซึ่งตะลึงอยู่ครั้นได้สติก็ยกปืนประทับยิงใส่ร่างเจ้าหมูผีที่กำลังกัดฟัดนายพัดอยู่อย่างบ้าคลั่งเจ้าหมูกระเด็นคว้างกลิ้งไปแต่แล้วมันก็กลับฮึดลุกพุ่งสวนปืนเข้าใส่นายทอนอย่างบ้าเลือดโครมเดียวเท่านั้นที่มันพุ่งขวิดกระแทกนายทอนก็กระเด็นหวือล้มฟาดกับพื้นดินอีกคนแล้วเจ้าหมูนั่นก็กัดกัดกัดฟัดไปฟัดมาเหลือเพียงนายวันคนเดียวที่ยืนตัวสั่นเทิมอยู่ครั้นพอได้สติเห็นว่าเพื่อนทั้งสองดับดิ้นไปต่อหน้าต่อตาก็ถอดใจกระโจนหนีปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้เตี้ยๆต้นหนึ่งเท่าโคนขาเพราะต้นไม้ใหญ่วิ่งไปไม่ทันเจ้าหมูเดนตายนั่นมันกัดฟัดนายทอนนิ่งไปแล้วก็วิ่งพุ่งกลับเข้ามาทางนายวันพอเห็นนายวันปีนขึ้นไปบนต้นไม้มันก็ขวิดต้นไม้อย่างแรงจนต้นไม้เอ็นไปเอ็นมาหลายครั้ง นายวันกลัวแทบขาดใจกอดต้นไม้ไว้แน่นแรงกระแทกของเจ้าหมูโทนบาดเจ็บอาฆาตตัวนั้นเกือบทำให้นายวันร่วงตกลงมาหลายครั้งดีแต่ว่าเขาพยายามกอดเกาะเอาไว้แน่นนายวันหลับตาคิดว่าอย่างไรเสียตัวเขาเองคงจะต้องตายแต่แล้วจู่ๆพลันแรงกระแทกของเจ้าหมูร้ายก็หยุดลง เขาเหลียวมองลงไปเห็นเจ้าหมูนั่นมันนอนหมอบอยู่โคนไม้มันตายแล้วเพราะทนพิษบาดแผลจากกระสุนที่ยิงถูกมันไม่ไหวมันเสียเลือดไปมากนายวันกลัวแทบสิ้นสติเขาปีนลงจากต้นไม้เตี้ยๆต้นนั้นแล้วป่ายปีนขึ้นไปยังต้นไม้สูงใหญ่อีกต้นหนึ่งไปนั่งคล่อมกอดคาคบตัวสั่นเทาต่อเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพยายามคิดว่าเป็นความฝันแต่แต่ก็ทำใจไม่ได้เพราะมันเป็นความจริง ยิ่งดึกแสงจันทร์ก็ยิ่งส่องสว่างราวกับกลางวันมองลงมาเห็นเพื่อนทั้งสองแน่นิ่งอยู่บนพื้นร่างกายแหว่งวิ่น คุณพระช่วยคุณพระช่วย ในวันร้องครางหวาดกลัวแทบขาดใจพอได้สติก็นึกถึงพระแล้วพูดอธิษฐานขึ้นณที่นั้นว่า คุณพระช่วยลูกสำนึกบาปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยเถอะหากลูกรอดชีวิตออกจากป่านี้ไปได้ลูกจะขอบวชใช้กรรมจนชั่วชีวิตลูกขอสัญญาลูกขอสัญญา ในวันเฝ้าตะโกนร้องพร่ำพูดอยู่เช่นนั้นสลับกับร้องไห้สะอื้นน้ำตาไหลพรากพรากด้วยความหวาดกลัว ช่วยลูกด้วยไว้ชีวิตลูกเถอะลูกจะบวชลูกจะบวช เสียงของนายวันดังก้องอยู่ในป่าแห่งนั้นตลอดเวลาจนเสียงแหบเสียงแห้งเขาคิดว่า โธ่โธ่เราไม่ควรมาล่าสัตว์ในป่าเลยกรรมสนองเราเสียแล้ว นายวันกอดคาคบไม้อยู่จนดึกดื่นไม่กล้าปีนลงมาเมื่อยล้าทรมานเกือบจะร่วงหล่นตกลงไปหลายต่อหลายครั้งแต่ก็อดทนกอดพยุงตัวไว้ได้จนกระทั่งรุ่งเช้าจึงค่อยปีนไต่ลงมาสู่พื้นดินแล้ววิ่งบ้างเดินบ้างกระเซาะกระเซิงไปจนพ้นจากป่ามรณะแห่งนั้น แจ้งข่าวร้ายที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่บ้านห้วยตะคร้อได้รับทราบผู้ใหญ่ก็ชักชวนลูกบ้านสิบกว่าคนเร่งรุดไปยังป่าโสกโขมงโดยมีนายวันเป็นคนนำทางพอไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นเพียงเต็นท์กางทิ้งอยู่ปืนยาวสี่กระบอกตกอยู่แล้วก็เห็นรอยเลือดไหลแดงกระจาย แต่ แต่ศพของนายพัดนายทอนและพรานยังหาเท่าไรก็ไม่เห็นหากันทั้งวันจนใกล้ค่ำก็ไม่พบไม่เจอ ผลที่สุดผู้ใหญ่บ้านตะเคราะห์ก็จนปัญญาชวนลูกบ้านกลับ ข่าวร้ายนี้ถูกเล่ากันไปปากต่อปากเป็นข่าวสยองน่าสะพรึงกลัว คนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านห้วยตะเคราะห์ก็ต่างพากันพูดว่า เห็นไหม เห็นไหม ตาเคยบอกแล้วว่าโสกโขมงมันเป็นป่าอาถรรพ์ มัน มันเป็นดงกินพราน พวกแกอย่าเข้าไปล่าสัตว์กันเชียวนะ ส่วนในวันผู้รอดชีวิตออกมาได้เพียงคนเดียวนั้น ต่อมาไม่นานก็บวชเป็นพระที่วัดในกรุงเทพตามที่บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ พอบวชได้ครบห้าพรรษาพ้นจากความเป็นนวกะแล้วก็เดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านห้วยตะเคราะห์ไม่สึกเลย จนแก่จนเฒ่า ชาวห้วยตะเคราะห์เรียกว่าหลวงตาวัน เป็นพระภิกษุที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยและสันโดษมาก หลวงตาวันมักจะแบกกลดเข้าไปภาวนาในป่าโศกโขมงเสมอเสมอ และหลวงตามักจะเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้สาธุชนฟังพร้อมกับสั่งสอนว่า ญาติโยมทั้งหลาย เวรกรรมมีจริง อาตมาได้เห็นแล้ว สำนึกแล้ว จึงหมั่นภาคเพียรทำความดี จะไม่หวนกลับไปทำบาปอีกต่อไป จะยึดมั่นในความดีจนชั่วชีวิต ตราบเท่าพระนิพพาน ญาติโยมชาวห้วยตะเคราะห์ก็พากันสาธุการว่าสาธุ สาธุ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอ่ย นี่คือเรื่องราวของป่าอาถรรพ์โศกโขมง ดงกินพราน แห่งบ้านห้วยตะเคราะห์ที่ชาวบ้านแห่งนั้นจดจำและเล่าให้ลูกหลานฟัง สืบต่อ กัน มา